สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ดร Sivathida Phumiworramunee หัวหน้าโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ รับผิดชอบพื้นที่ตำบลเทนมี อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นการดำเนินโครงการภายใต้กิจกรรมย่อย การนวดแผนไทยและสปา เพื่อการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพค่ะ อยากจะให้ทุกท่านได้เข้าไปสัมผัสบรรยากาศข้างในค่ะ ตามมาเลยค่ะ และวันนี้มีทีมวิทยากรที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของจังหวัดสุรินทร์ คือทีมท่านคุณหมอสายเพียรกองงามค่ะ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแพทย์แผนไทยและภูมิปัญญาของจังหวัดสุรินทร์ ท่านได้ให้เกียรติเรามาเป็นวิทยากรในการถ่ายทอดองค์ความรู้และทักษะเกี่ยวกับการนวดแบบราชสำนัก รวมถึงการนวดตัว นวดเฉพาะจุด นวดฝ่าเท้านะคะ เราได้รับเกียรติจากคุณหมอสายเพียรกองงาม หมอมือหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ท่านได้สละเวลาของท่านพาทีมงานนะคะ มาเป็นวิทยากรหลักในการอบรมโครงการของเราตลอดระยะเวลา ห้า วันค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นการนวดท่าพื้นฐานของการนวดหลังนะคะ แล้วก็จะเป็นการนวดไหล่นะคะ แล้วก็นวดทั้งตัว นวดฝ่าเท้าด้วยนะคะ ซึ่งคุณหมอจะแถมหลักสูตรนี้ให้กับผู้ที่เข้ารับการอบรมโครงการของเราด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากวิทยากร จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร ได้มาให้ความรู้และการฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับการต้มสมุนไพรเพื่อสุขภาพค่ะ และก็มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการนวดแผนไทย ซึ่งผลิตจากวัตถุดิบที่มีในตำบลเทนมี วันนี้เราไม่ได้มีเพียงกิจกรรมนวดแผนไทยและสปาเพื่อการท่องเที่ยวเท่านั้นนะคะ เรายังมีสมุนไพรที่ได้คัดสรรผลิตภัณฑ์คุณภาพ เพื่อมาต้มสำหรับให้ผู้ที่เข้ารับการอบรม คณะกรรมการดำเนินงานและประชาชนที่มีความสนใจในกิจกรรมนี้ มาอบรมกันที่วัดสิริจันทร์ บ้านเทนมี ตำบลเทนมี อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ก็จะให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์อริสรานะคะ ซึ่งเป็นผู้นำสมุนไพรนี้ มาต้มให้กับทุกท่านได้แนะนำว่าในหม้ออยู่ในหม้อนี้นะคะ มีสมุนไพรอะไรบ้างนะคะ กลิ่นหอมเย้ายวนมากค่ะ ก็อยากจะลิ้มลอง ก่อนอื่นที่จะลิ้มลองนะคะ ก็ให้แนะนำนะคะว่าในหม้อนี้มีสมุนไพรกี่ชนิดคะ
สมุนไพรร้อนในหม้อนี้นะคะ ประกอบไปด้วยส่วนผสมของนมสาวนะคะ นมวัว แล้วก็กำกำลังเสือโคร่งนะคะ
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ ที่พูดมาเนี้ยเป็นสัตว์เหรอคะ
<laughs> No ไม่ใช่ค่ะ
เอาเหรอโอ้โห นึกว่าเป็นสัตว์ว่านมสาวอะไรเงี้ย
นมสาวค่ะมีมีสรรพคุณในการบำรุงน้ำนมสำหรับสตรีหลังคลอดแล้วก็
อือหือ
สำหรับคนทั่วไปก็บำรุงร่างกายบำรุงกำลังค่ะ
แล้วเสือโคร่งล่ะคะออกจากป่ามาเลยเหรอคะ
เสือ <laughs> เสือโคร่งก็บำรุงร่างกายเช่นกันค่ะทำให้ระดับปริมาณน้ำตาลในเลือดลดลง ความดันโลหิตลดลงค่ะ
ยิ่งสุภาพบุรุษควรดื่มใช่ไหมคะ จะได้มีกำลังวังชาเหมือนเสือโคร่งนะคะ
ค่ะเพิ่มพลัง จ้ะ แล้วก็มีส่วนผสมของใบเตยหอมนะคะ แล้วก็อ้อยดำเพื่อให้รับประทานง่ายขึ้นนะคะ ถ้าดื่มทุกวันแนะนำให้ดื่มทุกวันเช้าเที่ยงเย็นนะคะ จะทำให้ ร่างกายมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตชิมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็ขออนุญาตให้ผู้ที่สนใจที่จะมาชิมสมุนไพรหม้อนี้ ได้ชิมกับเรา
ได้ค่ะได้ค่ะ
ณตอนนี้เลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะอันนี้กำลังร้อนๆได้ที่เลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวทีมงานของเราเนี่ยเข้าแถวรอแล้ว เพราะว่ากลิ่นสมุนไพรเนี่ย
หอมมาก
อบอวนหอมมากๆเลยนะคะ พวกเราดื่มไหม
ดื่มค่ะ
สาวๆ คะ เรามาจิบสมุนไพรร้อนเพื่อสุขภาพกันดีกว่าค่ะ ชนแก้วค่ะ รสชาติเป็นยังไงคะ มีความหวานของอ้อยดำนะคะทำให้การดื่มครั้งนี้ง่ายขึ้นนะคะ แต่มีความขมนิดนึงนะคะ โบราณบอกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยา
ผมเป็นยา
แล้วอาจารย์ซาร่าเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกรสชาติกลมกล่อมมากเลยค่ะ กินแล้วละมุนลิ้นเลยค่ะ
สดชื่นค่ะ ให้ความรู้สึกร้อนบำรุงร่างกายค่ะ
อร่อยค่ะ วูบวาบแต่ไม่วิบวับ <laughs> งั้นดื่มให้หมดกับพวกเราชนแก้วชนแก้ว เย้ กิจกรรมที่เราจัดขึ้นในวันนี้มีจุดมุ่งหวังเพื่อพัฒนาสัมมาชีพและสร้างอาชีพใหม่ให้เกิดขึ้นแก่ชาวชุมชนตำบลเทนมีค่ะ อันจะนำไปสู่การสร้างรายได้สู่ชุมชนอย่างยั่งยืน ขอให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา คณะกรรมการดำเนินโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการด้วยนะคะ ซึ่งโครงการนี้พวกเราทุกคนมีความตั้งใจในการสร้างสรรค์ทุกกิจกรรม ให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนอย่างแท้จริงค่ะอย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะ และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย วันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ